สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะหล่อๆให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ นอกจากรูปโฉมจะสวยแล้วดูสภาพดีมากๆแล้วนะคะ ราคายังย่อมเยาด้วยค่ะ กับรถกระบะ nissan navara นะคะ รุ่นนี้นะคะครองใจหลายๆท่านเลยทีเดียวค่ะ มาจากความสวยเบื้องต้นเลยทีเดียวนะคะ สีดำดูดีตลอดทั้งคันค่ะ nissan navara ปี 2010 เครื่องยนต์คอมมอลเรลดีเซลค่ะ 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดอัตราการเร่งดีค่ะ ขับขี่วิ่งได้ปกติค่ะทุกท่าน เครื่องดีสีสวยช่วงล่างดีคัสซีสวยนะคะ รอบคันยังดูดีค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุและกาลเวลาค่ะ ราคา 105,000 บาทค่ะทุกท่าน ภายในกว้างๆสะอาด แอร์เย็นเล่มมีครบนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ธรรมดา เรือนไมล์ขึ้นครบ แคปเปิดได้ด้วย สนใจโทรคุยสอบถามหรือว่านัดดูรถนะคะ ท่านโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พิกัดดูรถได้แถวโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ถูกใจอย่างไรควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ